สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรียน รายวิชาวิทยาการระบาดทางการพยาบาลนะคะ หรือว่า Epidemiology in Nursing นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนบทที่สองนะคะ ชื่อว่าแนวคิดหลายสาเหตุของการเกิดโรค ธรรมชาติของการเกิดโรคติดเชื้อและโรคไร้เชื้อนะคะ อาจารย์ผู้สอนก็อาจารย์สิริทรัพย์ สีหวงษ์นะคะ วัตถุประสงค์ในการเรียนวันนี้นะคะ ก็มีอยู่แค่สองข้อนะคะ ก็คือข้อแรกนะคะ นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรค เกี่ยวกับแนวคิดหลายสาเหตุของการเกิดโรคนะคะ แล้วก็ เกี่ยวกับแนวคิดธรรมชาติของการเกิดโรคติดเชื้อและโรคไร้เชื้อค่ะ พูดถึงเรื่องสาเหตุของการเกิดโรคเนาะ ทุกวันนี้นะคะ โรคภัยไข้เจ็บ ที่อุบัติขึ้นเนาะ ในโลกหรือในประเทศของเราเนี่ยก็มีมากมายนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเนาะ ในเรื่องของการเกิดโรคเนี่ย มีความเชื่อมโยงในหลายมิตินะคะ เราไม่ได้มองเฉพาะ ตัวเชื้อโรคหรือตัวที่ก่อโรคเท่านั้นนะคะ การเกิดโรคเนี่ยจะต้องมองในแง่มุมของความแตกต่างในตัวบุคคลด้วยเนาะ เพราะว่า คนเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับสิ่งแวดล้อม ครอบครัวชุมชนสังคม ขนบธรรมเนียม ประเพณีวัฒนธรรม ค่านิยมนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะมีผลต่อพฤติกรรมการแสดงออกของคน แล้วก็ความเป็นอยู่ต่างๆเนาะ ซึ่ง แน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นสาเหตุของการเกิดโรคได้นะคะ ซึ่งแต่ละบุคคลเนาะก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ในเรื่องของการเกิดปัญหาโรคหรือสุขภาพเนี่ยนะคะ สาเหตุเนี่ยทฤษฎีเขากล่าวถึงปัจจัยพื้นฐานสำคัญนะคะ เรียกว่าปัจจัยสามทางระบาดวิทยานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยสามองค์ประกอบเนาะ ก็คือหนึ่งนะคะ ตัวก่อโรคหรือสาเหตุของปัญหา เราจะเรียกว่า เอเจนต์ นะคะ อย่างที่สองคือมนุษย์หรือผู้ที่เกิดปัญหา เราจะเรียกว่า host และสิ่งแวดล้อมหรือสิ่งอื่นๆที่อยู่รอบสององค์ประกอบนั้น ก็คือ environment นะคะ หรือเรียกว่าย่อว่า agent host หรือ environment หรือใช้ตัวอักษรแทนจะเป็น agent เป็น A นะคะ host เป็น H และ environment เป็น E นะคะ ถ้าปัจจัยทั้งสามเนี่ยมีความสมดุลกันนะคะ จะไม่เกิดปัญหาทางสุขภาพหรือไม่เกิดโรคขึ้นนะ สมดุลกันเขียนอย่างไรนะคะ เขียนแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นคานเนาะ เป็นคาน คล้ายๆตาชั่งนะ เป็นคาน host อยู่ฝั่งหนึ่ง host ก็คือคนเนาะ agent คือตัวก่อโรคอยู่ฝั่งหนึ่ง ก็คือถ้าสองอย่างนี้มันเท่ากันนะคะ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็ จะไม่เกิดโรคนะคะ อันนี้คือเรียกว่าภาวะสมดุลของปัจจัยสาม อันนี้คือภาวะที่ไม่เกิดโรคนะคะ ส่วนภาวะที่ไม่สมดุลหรือจะก่อให้เกิดโรคนะคะ เกิดจากอะไรได้บ้างเนาะ ก็มีอยู่สามอย่างนะคะ ก็คืออย่างแรกเนี่ย สิ่งที่ทำให้เกิดโรคหรือเอเจนต์เนี่ย มีความสามารถในการแพร่กระจายโรคและทำให้เกิดโรคมากขึ้น สอง ก็คือสัดส่วนของคนก็คือ host นะคะ ที่มีความไวในการติดเชื้อโรคมากขึ้น คนที่มีความไวในการติดเชื้อโรคก็จะเป็นกลุ่มของมารดาทารก เด็ก ทารก ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยโรคเรื้อรัง หรือว่าผู้ที่มีภาวะอ้วน หรือผู้ที่เป็นโรคที่บกพร่องทางภูมิคุ้มกัน แล้วก็ติดเชื้อได้ง่ายนะคะ และอย่างที่สามก็คือด้าน environment นะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมที่สนับสนุนให้มีการแพร่กระจายของเชื้อมากขึ้นนะคะ มีสามอย่างนะ ภาวะที่ไม่สมดุลเกิดได้จากสามอย่างนะคะ มาดูรายละเอียดของปัจจัยสามทางระบาดวิทยานะคะ อย่างแรกก็คือ เอเจนต์ นะคะ หรือตัวก่อโรค เอเจนต์ เนี่ยก็คือสิ่งที่เป็นสาเหตุของการเกิดโรคภัยไข้เจ็บนะคะ หรือต้นเหตุของปัญหาเนาะ เอ่อ ซึ่งตัว เอเจนต์ เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ได้นะคะ เอเจนต์ เนี่ยแบ่งเป็นสี่ประเภทนะคะ ประเภทแรกเนี่ยเรียกว่าสิ่งที่ทำให้เกิดโรคทางกายภาพหรือ physical agent นะคะ ก็ได้แก่แสง เสียง ความร้อน ความเย็น รังสี และแรงกลไก แรงกลไกที่นี้คือว่า เอ่อ แรงกลไกที่เป็นแรงกระแทก เช่นเกิดอุบัติเหตุนะคะ อย่างที่สองนะคะ ก็คือสิ่งที่ทำให้เกิดโรคทางเคมีนะคะ หรือ chemical agent นะคะ ก็เป็นสารเคมีนอกร่างกายเนาะ ที่เป็นพิษต่อคนเนาะ น่าจะรู้อยู่แล้ว ที่เป็น เอ่อ มลภาวะหรือสิ่งระคายเคือง ก็เช่นพวกน้ำยาล้างห้องน้ำต่างๆ เอ่อ พวก เอ่อ ยาฆ่าแมลงนะคะ แบบที่สามนะคะ ก็คือสิ่งที่ทำให้เกิดโรคทางสรีรวิทยานะคะ อันนี้เนี่ยคือปัจจัยในตัวมนุษย์เนาะ ที่ทำให้เกิดโรคนะคะ ได้แก่บริ- ปัจจัยด้านอาหารที่บริโภคเข้าไปนะคะ คืออาหารที่ไม่ดีแหละทำให้เกิดโรคได้เนาะ แล้วก็ปัจจัยด้านพันธุกรรมคือพวกแบบเบาหวานความดันต่างๆนะคะ แล้วก็สารเคมีในร่างกายก็จะเป็นพวกกลุ่มแบบฮอร์โมนต่างๆที่ก่อโรคนะคะ เช่น เอ่อ การมีฮอร์โมน เอสโตรเจนมากเกินไปนะคะ ก็ทำให้เกิด เอ่อ มีก้อนที่เต้านมหรืออาจจะกลายเป็นมะเร็งเต้านมได้เนาะ อันนี้ไม่ดีนะ ก็คือเกิดจากฮอร์โมนต่างๆได้เนาะ ฮอร์โมนบางอย่างในร่างกายถ้าเกิดมีความไม่สมดุลนะคะ เอ่อ ไม่สมดุลหรือว่า เกิดมากหรือน้อยเกินไปเนาะ ไม่อยู่ในระดับที่พอดีก็ทำให้ก่อโรคต่างๆได้ หรือสารเคมีในสมองต่างๆนะคะ ถ้าเกิดมีความไม่สมดุลเนี่ย ก็ทำให้เกิดโรคทางจิตได้นะคะ แบบที่สี่นะคะ ก็คือ ก็คือสิ่งที่ทำให้เกิดโรคทางชีวภาพนะคะ หรือ biochemical agent นะคะ ก็พวก อันนี้เรารู้อยู่แล้ว เพราะว่าเราเรียนมาใช่ไหมคะ พวกเชื้อไวรัส แบคทีเรีย เชื้อรา เชื้อโรคต่างๆนะคะ จะเป็นทางชีวภาพนะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ในปัจจุบันเนาะก็มีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ เกิดจากไวรัสโคโรนาเป็นเป็นแบบนี้นะคะ เป็นกลมๆแล้วก็มีเหมือน มีหนามทิ่มออกมานะคะ ตัวไวรัสโคโรนาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถูกพบครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ นะ แต่ว่ายังไม่ทราบแหล่งที่มาชัดเจน เป็นไวรัสที่ติดเชื้อได้ทั้งคนและสัตว์นะคะ มันมีในแมวด้วยนะโคโรนาไวรัสแมว แต่ว่ามันไม่ไม่ติดต่อสู่คนนะคะ ปัจจุบันเนี่ย ก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนก่อนหน้าปี สองพันสิบเก้า เนี่ย มีการค้นพบไวรัสสายพันธุ์นี้แล้วทั้งหมด หก สายนะ แต่สายพันธุ์ที่ระบาดตอนนี้คือสายพันธุ์ที่เจ็ด เป็นสายพันธุ์ใหม่นะ อ่ะ สิ่งที่ทำให้เกิดโรคโควิด สิบเก้า ก็คือไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ ซึ่งเป็นปัจจัยด้านเอเจนต์ ก็คือสิ่งที่ทำให้เกิดโรคทางชีวภาพประเภทเชื้อไวรัสนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ ส่วนหนทางในการแพร่เชื้อของเอเจนต์นะคะ ก็แพร่ได้สองแบบนะคะ แบบแรกก็คือแพร่เชื้อโดยตรงเลย เช่นมีการ คนต่อคนเนาะ host มีการสัมผัสกันนะคะ มีการจูบ มีเพศสัมพันธ์ ไอจามรดกัน สัมผัสสิ่งคัดหลั่ง เช่นเสมหะ น้ำมูก น้ำลาย หรือ droplet ต่างๆนะคะ ที่มีการสัมผัสกันโดยตรงนะ โดยตรงเลยนะคะ แบบที่สองก็คือแพร่เชื้อโดยอ้อมนะคะ เอ่อ ก็จะเป็นการแพร่โดยอากาศ แต่มีสิ่งที่เป็นพาหะ ในที่นี้หมายถึงว่า คุณไม่ได้สัมผัสเชื้อโดยตรง เช่น การแพร่กระจายโดย droplet ก็คือว่าถ้าเกิดว่ามีคนเป็นโควิด สิบเก้า เนาะ จามไว้ในห้องห้องหนึ่งนะคะ จามเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็ออกไป ประมาณ ห้า นาที แล้วหนูเข้ามาในห้องนั้นเนี่ย มันแพร่อยู่ในอากาศ เชื้อมันยังไม่ตายเนาะ หนูก็สูดดมเอาละอองเข้าไปนะคะ ในอากาศที่อากาศที่ปนเปื้อนเชื้อโรคเนี่ย หนูสูดดมเข้าไป หนูก็อาจจะติดเชื้อตัวนี้ได้นะคะ อีกแบบหนึ่งก็คือว่าการแพร่เชื้อโดยอ้อมก็จะต้องมีพาหะนำเชื้อไปยังผู้อื่นนะคะ เช่น การสิ่งที่ไม่มีชีวิตเนาะ เช่นของใช้ของเล่นที่เขาบอกว่า ไม่ให้จับราว บันไดเลื่อน ไม่ให้จับลูกบิดประตู ก็คืออันนี้แหละค่ะ ก็คือการแพร่เชื้อโดยอ้อม เพราะว่า เช่นคนเป็นโควิด สิบเก้า เนาะ เขาไอจามใส่มือนะคะ ใส่มือของเขาเนาะ เชื้ออยู่ที่มือ แล้วเขาเอามือเนี่ยไปจับลูกบิดประตู เชื้อก็ไปอยู่ที่ลูกบิดประตู แล้วเขาก็เดินออกไปนะคะ แล้วหนูก็อาจจะเดินตามเข้ามา แล้วก็จับลูกบิดประตู แล้วก็ เชื้อมาติดที่มือของหนู แล้วหนูก็มือเนี้ยมาลูบหน้า หนูก็ติดเชื้อได้ อ่ะ อันนี้เป็นการแพร่เชื้อโดยอ้อม โดยการอาศัยพาหะนะคะ อันนี้คือพาหะไม่มีชีวิตนะ ส่วนพาหะที่มีชีวิตเนี่ยก็คือพวกแมลง ค่อยนึกถึงโรคไข้เลือดออกนะคะ ก็คือมีการมียุงเป็นพาหะแพร่เชื้อโดยอ้อมใช่ไหมคะ ก็คือยุงไปกัดคนที่เป็นไข้เลือดออก แล้วก็ไปกัดคนอื่นต่อนะคะ ก็เป็นการแพร่เชื้อโดยอ้อมโดยอาศัยยุงเป็นพาหะที่มีชีวิตนะคะ ทางเข้าของ agent นะคะที่เข้าสู่ร่างกายเนาะ ก็เข้าได้หลายทางนะคะได้แก่ปากจมูกตาแผลเปิดอวัยวะเพศทางเดินปัสสาวะนะคะส่วนปัจจัยของ agent ที่มีผลต่อความสามารถในการก่อโรคเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ ปริมาณความรุนแรงของตัว agent เนาะแล้วก็ระยะเวลาที่สัมผัส ว่ามีการสัมผัสตัว agent นานไหมแล้วก็ช่องทางที่เข้าสู่ host ช่องทางที่เป็นโดยตรงนะก็จะเกิดความสามารถในการก่อโรคมากกว่านะคะ สามอย่างนี้ก็จะมีผลเนาะต่อการเกิดโรคความสามารถในการก่อโรคได้นะคะ ปัจจัยที่สองนะคะก็คือ host host ก็คือคนนะคะหรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆหรือผู้ที่เกิดโรคที่เป็นปัญหามาจากผล agent โดยตรงก็คือคนนั่นแหละนะง่ายๆ ปัจจัยของ host ที่มีผลต่อความไวในการเกิดโรคเนี่ยมีทั้งสิ้นสองปัจจัยนะคะอย่างแรกคือพฤติกรรมนะ พฤติกรรมพฤติกรรมที่ก่อโรคง่ายๆก็คืออะไรบ้างพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเกิดโรค ให้นึกถึงแบบแผนกอร์ดอนก็ได้นะคะที่เราไปซักประวัติคนไข้เนาะ เออเรายังไม่เคยเนาะเอาใหม่ก็ได้ <laughs> พฤติกรรมการรับประทานอาหารนะคะเช่นการรับประทานอาหารที่มีไขมันสูงนะคะก็อาจจะก่อให้เกิดโรค ไขมันในเลือดสูงเกิดโรคไขมันอะไรเกิดโรคหัวใจ หรือว่าเกิดโรคเบาหวานหรือความดันโลหิตสูงได้ถ้ากินเค็มใช่ไหมคะ พฤติกรรมการขับถ่ายการออกกำลังกายการมีกิจกรรมพัฒนาการเครียดไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ เกี่ยวกับ มีพฤติกรรมสุขภาพที่ดีก็จะ ไม่ไม่ทำให้เป็นโรคนะคะแต่ว่าถ้าพฤติกรรมสุขภาพในด้านนี้ต่างๆที่กล่าวไปเนี่ยไม่ดีเนาะก็จะมีผลต่อความไวในการเกิดโรคมากกว่าคนที่มีพฤติกรรมสุขภาพที่ดีนะคะ อย่างที่สองก็คือปัจจัยด้านชีววิทยาเนาะ ก็แบ่งเป็นสองแบบนะคะเช่นความต้านทานอันนี้คือแบบแรกคือความต้านทานทั่วไปนะคะ เป็นความต้านทานเฉพาะเจาะจงต่อโรคใดโรคหนึ่งเป็นสิ่งที่ร่างกายสร้างขึ้น เพื่อกำจัดสิ่งที่เป็นอันตรายอันนี้นะคะยกตัวอย่างเช่น โรคไวรัสตับอักเสบบีรู้จักไหม ถ้าหนูเคยอ่ามันจะมีการติดต่อนะคะโดยสารคัดหลั่งนะคะจะว่าจะเป็นน้ำลายเลือดหรืออะไรต่างๆนะคะ ไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยก็ มีผลทำให้เกิดตับอักเสบเนาะแล้วก็อาจจะ เทิร์นกลายเป็นมะเร็งตับได้แต่ว่าโอกาสก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไวรัสตับอักเสบซีนะ เอ่อ มันจะระบาดหนักในช่วงหนึ่งเนาะเพราะว่า มันระบาดได้ทางน้ำลายนะอาศัยพาหะที่ไม่มีชีวิตก็คือว่าถ้าคุณกินน้ำแก้วเดียวกันกินหลอดหลอดเดียวกันนะคะก็คือติดเนาะ ทีนี้พอคุณติดโรค ไวรัสตับอักเสบบีแล้วเนี่ย ร่างกายคุณจะสร้างภูมิต้านทานขึ้นมานะ เออเราน่าจะเรียนแล้วเนาะในวิชา Biology ไหม ที่มันเกี่ยวกับ ภูมิคุ้มกันนะคะ อ่า ถ้าเกิดหนูได้รับเชื้อนี้เข้ามาเนาะ ร่างกายหนูก็จะสร้างเหมือนแอนติบอดีขึ้นนะคะ เพื่อกำจัดสิ่งที่เป็นอันตรายก็คือไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยแหละ ซึ่งก็จะสามารถตรวจพบได้ในห้องปฏิบัติการ คือในห้องแลบเจาะเลือดไปตรวจก็จะตรวจพบได้นะคะ อันนี้เป็นความต้านทานทั่วไปก็คือร่างกายสร้างขึ้นเพื่อต้านทานต่อโรคนี้โดยเฉพาะนะคะ ก็คือเกิดแอนติบอดีขึ้นนะคะ ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือความต้านทานเฉพาะโรคหรือภูมิคุ้มกันโรคนะคะ มีอยู่สองแบบเนาะ ก็คือโดยธรรมชาติเขาถึงบอกว่าให้เด็กได้กินนมแม่นะคะ เพราะว่าในนมแม่ในช่วงแรกๆเนี่ยจะมีภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติที่ส่งผ่านมาสู่ลูกในน้ำนมนะคะ อย่างก็คืออีกแบบหนึ่งก็คือความต้านทานที่ถูกกระตุ้นโดยมนุษย์จะเป็นกรณีของการฉีดวัคซีนนะคะ ก็คือเป็นการฉีดวัคซีนเพื่อฉีดเชื้อเข้าไปเนาะ เพื่อให้ร่างกายเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันต่อโรคนี้ขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการ ที่ถูกกระตุ้นโดยมนุษย์นะคะ ปัจจัยด้านที่สามนะคะ ก็คือ environment นะคะ ก็คือสิ่งแวดล้อม หมายถึงสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัว host กับ agent เนาะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดโรคได้นะคะ ก็ได้แก่สภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมกับการเติบโตของ agent หรือเชื้อโรคนะคะ หรือว่าแวดล้อมสภาวะแวดล้อมที่ มีเอื้อต่อการที่บุคคลมีภูมิไวการรับสัมผัสกับ agent ก็คือสภาวะแวดล้อมที่ไม่ดีนะคะ ที่ทำให้เชื้อโรคเติบโต ที่ทำให้คนอ่อนแอ ทำให้คนเสี่ยงต่อการเจ็บป่วย ก็ประมาณนี้เนาะ สิ่งแวดล้อมนี่มีอยู่สี่ประเภทนะคะ ด้านแรกคือสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ เช่นภูมิประเทศ ประเทศที่อยู่เนาะ ก็อย่างเชื้อโคโรนาอะไรง่ายๆเนาะ ในเขตร้อนนะมันจะอยู่ยากเนาะ เพราะว่า เชื้อเนี่ยมันจะตายเมื่อสัมผัสกับความร้อนใช่ไหม ทีเนี้ย ก็ มันก็จะมีการแพร่กระจายได้ดีในประเทศที่มีอากาศหนาวๆนะคะ เช่นแบบอังกฤษใช่ไหมที่ตายกันเยอะๆอังกฤษอเมริกาอะไรอย่างเงี้ย อย่างที่สองสิ่งแวดล้อมทางชีวภาพนะคะ ก็คือการที่มีประชากรหนาแน่นจนเกินไปเนาะ คนแบบมันเบียดเสียดกันนะคะ คนต้องอยู่ใกล้กันไม่มี social distancing เนาะ ทำให้เกิดการติดโรคได้ง่ายนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการคลุกคลีกับสัตว์เลี้ยงนะ หรือว่าสัตว์บางอย่างที่เลี้ยงเพื่อการเกษตร ก็จะทำให้เกิดโรคติดต่อจากสัตว์สู่คน เช่นพวกโรควัวบ้า พิษสุนัขบ้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อย่างประเทศที่แบบมีประชากรหนาแน่นก็เช่นจีน ใช่ไหม จีน อินเดียอะไรเงี้ย ที่เราตามข่าวก็จะเห็นว่าสองประเทศเนี้ยมีการแพร่ระบาดของไวรัสได้สูงนะ เพราะว่าประชากรค่อนข้างหนาแน่นนะ เกาหลีอะไรอย่างเงี้ย อืม อย่างที่สามนะคะคือสิ่งแวดล้อมทางเคมีนะคะ อันนี้ก็ได้แก่สารเคมีต่างๆที่มนุษย์สร้างขึ้นเนาะ แล้วก็ นำมาใช้งานในภาคการเกษตร ก็จะเน้นพวกยาฆ่าแมลง ยากำจัดศัตรูพืช ปุ๋ยเคมีต่างๆนะคะ มันจะทำให้เกิดการปนเปื้อนในน้ำ ในดิน ในแหล่งอาหารได้นะคะ ก็ทำให้เกิดสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเป็นโรคนะ อย่างที่สี่นะคะ ก็คือสิ่งแวดล้อมทางเศรษฐกิจและสังคมเนาะ ตัวเศรษฐกิจเนี่ยมันมีผลต่อการเกิดโรคในลักษณะของการกระจายของรายได้ การศึกษาอาชีพ การคมนาคมขนส่งเนาะ การเข้าถึงบริการทางการแพทย์ ส่วนสังคมที่มีผลต่อการเกิดโรคก็คือในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีศาสนาความเชื่อนะ เอ่อ อันนี้อาจารย์ไม่ได้เบลมศาสนานะ ก็คือเราจะเห็นว่าที่ที่มีข่าวเนาะที่ เอ่อไป ไปประชุมศาสนาที่อินโดนีเซียใช่ไหมคะ ที่เป็นคนไทยในภาคใต้เนาะ แล้วก็ ไปในช่วงที่มีการระบาดของโรคสูงที่อินโดนีเซียนะคะ แล้วก็ทั้งทุกคนนะคะ ติดติดโรคเนาะ แล้วกลับมาไม่ได้นะคะ ไม่ได้โทษศาสนานะคะ ก็คือแต่ว่าจะบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันก็ทำให้เกิด เกิดโรคได้นะคะ การนำตัวเองเข้าไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงเนาะ ก็จะทำให้เรามีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรค แล้วก็เกิดโรคในที่สุดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เอาโควิด สิบเก้า อีกแล้ว มันกำลังอินเทรนด์เนาะ เลือกโรคนี้นะคะ เป็นโรคที่มีการระบาดไปทั่วโลกเนาะ เรามาวิเคราะห์สาเหตุการเกิดโรค ใน ตาม environment เนาะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ทางกายภาพนะ เชื้อไวรัสตัวนี้เนี่ยสามารถเติบโตอยู่รอดได้ในอากาศที่หนาวเย็นนะคะ ในประเทศที่มีอากาศหนาวก็จะระบาดมากกว่า เช่นอเมริกาอังกฤษนะคะ อันนี้พูดไปแล้วเนาะ ชีวภาพเหมือนกันก็คือในประชากรหนาแน่นโอกาสติดต่อของเชื้อมากกว่า เช่นจีนอินเดียนะคะ ส่วนเคมีเนี่ยยังไม่พบความเกี่ยวข้องที่ชัดเจนนะ ยังไม่มีการศึกษาไปถึงขั้นนั้นเนาะ เพราะว่าเป็นโรคที่อุบัติใหม่นะคะ ส่วนโรคเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจสังคมเนาะ ก็จะเป็นในประเทศที่มีธรรมเนียมการทักทายด้วยการสัมผัสร่างกาย เช่น จับมือ มีการกอดหอมแก้มนะคะ ก็จะมีการระบาดของโรคมากกว่านะ ของเรานี่เป็นการไหว้ใช่ไหม ไม่ได้สัมผัสตัวกันเนาะ มี social distancing ก็จะ ไม่ค่อยพบการระบาดของโรคสูงเท่ากับประเทศที่มีการทักทายด้วยการจับมือกอดสัมผัสร่างกายต่างๆนะคะ จะเป็นเรื่องของสังคมนะอันเนี้ย อ้าว move on ไปหัวข้อใหม่นะคะ ในเรื่องของแนวคิดธรรมชาติของการเกิดโรคนะคะ โรคคืออะไรนะคะ โรคก็คือไม่ปกติ ร่างกายผิดปกติ และจิตใจผิดปกติ ทางร่างกายและจิตใจนะคะ โรคแบ่งออกเป็นสองประเภท คือโรคติดต่อและไม่ติดต่อ โรคติดต่อก็ง่ายๆก็คือสามารถแพร่กระจายติดต่อจากอีกคนนึงไปอีกคนนึงได้ จะติดต่อทางใดก็ตาม <laughs> ที่กล่าวไปแล้วนะคะ เช่น โรควัณโรค โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ วัณโรคนี่ติดต่อทาง แอร์บอร์นเนาะ ก็คือการหายใจการไอลดกันนะคะ น้ำลาย สารคัดหลั่งต่างๆ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ก็จะเป็นสารคัดหลั่งต่างๆเหมือนกันนะคะ ไข้เลือดออกก็จะว่าที่ที่บอกไปว่ามันมี เอ่อ มียุงใช่ไหมคะ เป็นพาหะจากคนไปสู่คนเนาะ อย่างที่สองก็คือโรคไม่ติดต่อ ก็คือโรคที่ไม่ติดต่อนะคะ มันไม่สามารถติดกันได้เนาะ แล้วก็ไม่มีการแพร่เชื้อ แต่นะคะ มีการถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ โดยทั่วไปเนี่ยหมายถึงพวกโรคกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะคะ ของประเทศเราจะเรียกว่า เอ็น ซี ดี โรค เอ็น ซี ดี โรคกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี จะมีอะไรบ้าง ไม่ใช่เพียงแต่เบาหวาน มะเร็ง โรคหลอดเลือดหัวใจ ความดัน ถุงลมโป่งพอง และอ้วน แต่หลักๆเนี่ยก็คือหกโรคนี้นะคะ ที่เขา เคลมว่าเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่มีอัตราการเกิดสูงในประเทศเรา มีอ้วน โรคหลอดเลือดสมองและหัวใจ โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน โรคความดัน แล้วก็โรคถุงลม ถุง ถุงลมโป่งพอง หรือ ซี โอ พี ดี นะคะ ก็จำไว้หลักๆเนาะว่ามีหกโรคนี้นะคะ เป็นกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี ก็คือโรคไม่ติดต่อเรื้อรังในประเทศเราที่สำคัญนะคะ ธรรมชาติของโรคเนี่ยจะมีสี่ระยะนะคะ ระยะของการเกิดโรค ระยะแรกเนี่ยก็คือระยะมีความไวต่อความการเกิดโรค ระยะนี้ก็คือยังไม่เป็นโรคนะ แต่มีความเสี่ยง คือ host เนี่ยเอาตัวเองไปอยู่ในจุดที่เสี่ยงต่อการเกิดโรค เช่น เอ่อ อายุ สี่สิบ ปีชอบรับประทาน เนื้อย่าง กินอาหารไขมันสูงเนาะ ก็อาจจะมีความเสี่ยง เป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการเกิดโรค ไขมันในเลือดสูง เบาหวาน ความดันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ระยะที่สองนะคะ ระยะก่อนมีอาการของโรค ระยะนี้เนี่ย ก็คือเริ่มเป็นโรคแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้มีอาการแสดงใดๆออกมา แต่ว่าถ้าไปตรวจคัดกรอง เช่นคนเมื่อกี้อ่ะ สี่สิบ ปีที่ชอบกินไขมันเนี่ย ไปตรวจเลือด ไปตรวจไขมัน ตรวจไตรกลีเซอไรด์ ตรวจในห้องแลบเอาเลือดไปตรวจก็อาจจะพบว่า เฮ้ย คุณไขมันสูงแหละ แต่ยังไม่ได้มีอาการอะไรนะคะ พอเป็นระยะที่สามเนี่ย มีอาการของโรคแล้ว ก็คือจะเริ่มมีอาการของโรคไขมันคนเมื่อกี้นะ ก็อาจจะมีการวิงเวียนศีรษะ หน้ามืด อ่อนเพลียนะคะ ก็เลยเริ่มมาพบแพทย์ ระยะที่สี่เนี่ย ก็คือมีความพิการของโรค ก็คืออาจจะป่วยแล้วหายนะคะ กินยาแล้วล่ะ แต่ว่าก็ยังมีความพิการหลงเหลืออยู่ ก็อาจจะต้องกินยาคุมต่อไปตลอดชีวิตอะไรแบบนี้นะคะ ตัวอย่างภาวะไม่สมดุลของปัจจัยสามในการเกิดโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยมันเกิดจากตัวเชื้อโรคก็คือ เอเจนต์นะคะ มันเป็นเชื้ออุบัติใหม่นะคะ มีจำนวนมากขึ้น แล้วก็ยังควบคุมไม่ได้เห็นไหม ตัว A หรือ agent เนี่ย คานมันก็จะหนักมาตรง A agent แต่ว่า host หรือสิ่ง host คนแล้วก็สิ่งแวดล้อมเนี่ยไม่มีการเปลี่ยนแปลง ลักษณะของคานก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะหนักที่ agent พูดถึงการเกิดโรคไปแล้วนะคะ ต่อไปจะพูดถึงเรื่องของธรรมชาติของการเกิดโรคติดเชื้อ โรคที่มีนี่มีสองแบบเนาะ คือโรคติดต่อกับไม่ติดต่อ โรคติดต่อก็คือโรคติดเชื้อนั่นแหละ โรคติดเชื้อนะคะ ก็หมายถึงโรคที่เกิดจากสิ่งมีชีวิต ซึ่งโดยมากนะคะจะมีขนาดเล็กมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ก็เรียกว่า microorganism นะคะ เราได้เรียนไปแล้วในปีหนึ่งเนาะ ก็เช่นพวกไวรัส แบคทีเรีย ริกเก็ตเซีย โปรโตซัว เชื้อรานะคะ นี่ไงมันมองไม่เห็นตาเปล่านะคะ ต้องส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ เชื้อโรคน่ารักมากเลยอะ โรคติดเชื้อนะคะ หรือ infectious disease นะคะ เป็นผลของความสัมพันธ์ระหว่าง host กับ agent นะ หลักๆนะคะ การเกิดโรคติดเชื้อเนี่ย หรือโรคติดต่อเนี่ย host กับ agent เนี่ย จะมีความสัมพันธ์กันนะคะ โดยผลที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ย จะเกิดขึ้นกับปัจจัยหลักๆนะคะ ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับตัว host เนาะ ที่ทำให้เกิดการติดเชื้อได้นะคะ อย่างแรกก็คือ route of entry หรือช่องทางที่นำเชื้อเข้าสู่ร่างกายนะคะ โดยทั่วไปเนี่ย ก็คือส่วนของร่างกายที่สัมผัสกับเชื้อโรคได้นะคะ ที่พูดไปในตอนต้นแล้วเนาะ ก็จะเป็นในเรื่องของผิวหนัง ทางเปิดของผิวหนัง มีบาดแผลทางเดินหายใจนะคะ แบบที่สองคือ mode of transmission คือวิธีการที่เชื้อเนี่ยจะแพร่ไปยัง host เนาะ เชื้อแต่ละตัวเนี่ยมีวิธีการแพร่ที่แตกต่างกันนะคะ เช่น บางตัวเนี่ยแพร่โดยทางเดินหายใจ บางตัวเนี่ยแพร่โดยการมีเพศสัมพันธ์อะไรอย่างนี้เนาะ ก็เราจะต้องทราบถึงวิธีการแพร่เชื้อของเชื้อดังกล่าวนะจะได้สามารถนำมาวางแผนป้องกันการติดเชื้อโรคนั้นๆได้นะคะ แบบที่สามนะคะ ปัจจัย spread of dissemination of microbes นะคะ หรือการแพร่กระจายของเชื้อนะคะ ภายหลังที่เชื้อเข้าสู่ร่างกายแล้วมีการแพร่กระจายแบบไหนนะคะ ไปอย่างรวดเร็วหรือค่อยๆไปอย่างช้าๆเนาะ แบบที่สามคือ number of organism ก็คือจำนวนหรือปริมาณของเชื้อที่มีผลต่อการเกิดโรคนะคะ บางกรณีเนี่ย เชื้อโรคที่มีความรุนแรงต่ำ ก็คือเชื้อนี้มันมันไม่แรงเลยนะ บางคนอาจจะป่วยหรือไม่ป่วย แต่ว่าถ้าเกิดคุณรับเชื้อนี้เข้ามามากๆในเวลานานนะคะ ก็อาจจะก่อโรคได้นะคะ อันสุดท้ายก็คือความสามารถในการก่อโรคของตัวเชื้อโรคเองก็คือถ้าเชื้อโรคตัวนี้ มีความแรงรุนแรงของเชื้อที่สูงนะคะ หนูได้รับเพียงแค่นิดเดียวหนูก็อาจจะเป็นโรคได้นะคะ แป๊บเดียวแค่นั้นแหละนิดเดียว ตัวอย่างของเชื้อที่มีความสามารถในการก่อตัวเชื้อโรคสูงแล้วก็แพร่เชื้อได้เก่งเนี่ยก็คือโควิด สิบเก้า นี่แหละลูก เพราะว่า มัน ติดต่อกันง่ายมากแล้วก็แบบมีความรุนแรง มีการแพร่กระจายของเชื้อเยอะด้วยใช่ไหม เมื่อเชื้อเข้าสู่ร่างกายแล้วก็คือทำให้เสียชีวิตได้นะคะ ในกลุ่มของคนที่มีความ host ที่มีความไวต่อการเป็นโรคเนาะ เช่นกลุ่ม ผู้สูงอายุใช่ไหมคะ กลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรัง หรือว่ากลุ่มคนที่ มีโรคอ้วนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นกระบวนการเกิดโรคติดเชื้อนะคะ ก็จะมีทั้งสิ้น อันนี้เป็นสรุปทำมาให้แล้วเนาะ มีทั้งสิ้นนะคะหก หกขั้นตอนนะคะ ก็ต้องมีเชื้อโรคก่อนนะ เชื้อโรคต้นเหตุก่อน แล้วก็มีแหล่งขังโรคนะคะ ก็คือโรคมันไปพักอยู่ที่ไหนนะคะ แล้วก็เป็นการฟักตัวหรือว่าเพิ่มจำนวนกระจายจำนวนมากขึ้นแล้วเราก็จะไปสู่ทางออกของเชื้อโรคจากแหล่งขังโรคเพื่อที่จะไปสู่ host นะคะ พอไปสู่ host ก็คือต้องดูว่ามันเข้าสู่ร่างกายทางไหนเนาะ แล้วก็ host ก็จะเป็นโรค host เนี่ยมีความไวต่อการเป็นโรคแค่ไหนด้วย มีทั้งสิ้นหกอย่าง ก็เหมือนเมื่อกี้นะ แต่ทำเป็นสรุปมาให้แล้วเนาะ ค่ะ ต่อไป move on มาที่ธรรมชาติของการเกิดโรคไร้เชื้อนะคะ ก็เป็นกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี เมื่อกี้นะคะ ที่พูดไปเนาะ เนี่ย อย่าง อย่างโปสเตอร์นี้เขาบอกว่า กลุ่มโรค เอ็น ซี ดี โรคที่คุณสร้างเอง ฟังแล้วเศร้าเนาะ มันเป็นโรค โรคที่เราสร้างเองอะ คือ ก็คือพฤติกรรมของคนไทยอะ ทำให้เกิดโรคอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โรคไร้เชื้อนะคะ หมายถึงกลุ่มโรคที่มีสาเหตุมาจากพฤติกรรมนะคะ อันดับแรกเลย สาเหตุอันดับหนึ่งคือพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมที่กล่าวไปแล้วนะคะ ก็คือพฤติกรรมการใช้ชีวิต การรับประทานอาหาร การออกกำลังกาย การมีกิจกรรม การพักผ่อน การหย่อนใจอะไรอย่างนี้เนาะ กรรมพันธุ์ก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็มีเรื่องของเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมเนาะ แต่สำหรับประเทศเรานะคะ ได้รวมโรคไร้เชื้อก็คือพวก การบาดเจ็บจากสารพิษต่างๆอะไรไว้ด้วยนะ ทีมพ่นไม่ติดต่อเนาะ โรคไร้เชื้อเนี่ยเราแบ่งได้เป็นสามประเภทนะคะ อย่างแรกเป็นกลุ่มพฤติกรรม อันนี้ก็คือสำคัญเนาะ อันนี้ต้องรู้นะคะ ก็คือกลุ่ม เอ็น ซี ดี ต่างๆนั่นแหละ ที่กล่าวไปแล้วนะคะ เช่นโรคหัวใจขาดเลือด ความดันสูง มะเร็งปอด มะเร็งปอดนี่เกิดจากอะไรการสูบบุหรี่ใช่ไหมคะ ได้รับสารพิษ มะเร็งตับ เบาหวาน นิ่วเป็นต้นนะคะ แบบที่สองคือกลุ่มสิ่งแวดล้อมเนาะ ก็เป็นเรื่องของการบาดเจ็บต่างๆนะคะ หรือโรคผิวหนังจากการประกอบอาชีพ เช่นมะเร็งผิวหนังนะคะ ที่เกิดจาก การได้รับสารพิษทางผิวหนังหรือเปล่า หรือว่าการตากแดด จะจัดเป็นเวลานานอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดโรคมะเร็งผิวหนังได้นะคะ กลุ่มที่สามก็คือกลุ่มกรรมพันธุ์เนาะ ก็ได้แต่ และก็ได้แก่พวกกลุ่มโรคทาลัสซีเมียนะคะ ที่ ติดต่อทางกรรมพันธุ์ ไม่ใช่ติดต่อ เป็นการส่งทอดทางกรรมพันธุ์นะคะ จะเป็นในเรื่องของเปอร์เซ็นต์การเกิดโรคเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าพ่อเป็นแม่เป็นแล้วอาจจะทำให้เกิดเกิดเด็กตายในครรภ์ได้นะคะ ถ้าเด็กเป็นเนาะ ก็คือเด็กจะมีการแท้งนะคะ แล้วก็ถ้าเด็กเกิดขึ้นมาเป็นพาหะก็ตามหรือเป็นโรคก็ตามนะคะ จะต้องมีการดูแลติดตามใกล้ชิดนะคะ เป็นโรคที่ ควรรู้ก่อนการมีลูกนะคะ คือโรคทาลัสซีเมียเนาะ แล้วก็พวกกลุ่มมะเร็งบางอย่างก็เป็นกรรมพันธุ์นะคะ เช่นมะเร็งเต้านมนะคะ เป็นกรรมพันธุ์นะ กรรมพันธุ์ด้วยแล้วก็ สิ่งแวดล้อมหรือพฤติกรรมด้วย เราต้องวิเคราะห์ไปเนาะ มันไม่เหมือนกันนะคะ คือโรคไร้เชื้อเนี่ย แต่ละโรคเนี่ย จะเกิดจากปัจจัยเสี่ยงหลายอย่างประกอบกันนะคะ บางครั้งเนี่ย ในโรคเดียวกันนะคะ แต่เมื่อคนหรือ host ต่างกันเนี่ย สาเหตุการเกิดอาจจะต่างกันได้นะคะ ไม่ได้มีเหตุที่จำเพาะเหมือนกับโรคติดเชื้อนะ เพราะว่าโรคติดเชื้อเราจะทราบชัดเจนว่าเกิดจากเชื้อโรคตัวไหนเราสามารถตรวจพบได้ใช่ไหมคะ แต่ว่ากระบวนการเกิดโรคไร้เชื้อเนี่ยจะมีองค์ประกอบที่แตกต่างกันไปแต่ละโรคแล้วก็แต่ละคนด้วยนะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ หลักๆแล้วเนี่ยองค์ประกอบที่เป็นสาเหตุหลักของโรคไร้เชื้อก็คือ environment แล้วก็ host ตัว host เองนะคะ สรุปแล้วนะคะ การเกิดโรคเนี่ยก็จะมีความเชื่อมโยงในหลายมิติเนาะ ทั้งกายจิตสังคมสิ่งแวดล้อมนะคะ วิชาระบาดวิทยาก็จึงมีความเกี่ยวข้องกับหลายสาขานะ ในเรื่องของสังคมศาสตร์ด้วย ชีววิทยา มนุษยวิทยา ภูมิศาสตร์ต่างๆด้วยนะคะ ระบาดวิทยาเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเป็นเครื่องมือที่สำคัญนะคะสำหรับ การแก้ไขปัญหาสุขภาพเนาะ คือเราถ้าเกิดเราทราบว่าโรคนี้เกิดจากอะไรใช่ไหมคะ สาเหตุของการเกิดโรคคืออะไรเนี่ย เราก็จะสามารถนำไปสู่การป้องกันการกระจายการแพร่ระบาดของโรคได้ของโรคได้นะคะ ซึ่งก็จะนำมาใช้ประโยชน์ในการดำเนินการด้านสุขภาพได้นะคะ ค่ะก็ สำหรับวันนี้นะคะ ในหัวข้อบทที่สองนะ แล้วก็สรุปบทเรียนเรียนเท่านี้นะคะ อาจารย์สรุปมาให้สั้นๆไม่เกินครึ่งชั่วโมงแล้วเราจะได้ ดูแล้วก็ย่อยได้ง่ายนะคะสำหรับข้อสอบนะคะ เป็นข้อสอบแบบปรนัยนะคะ ทั้งสิ้น สิบห้า ข้อนะคะ สิบห้า ข้อนะคะ สอบเป็นสอบกลางภาคเนาะ เดี๋ยวดูทีนึงว่าวิธีการสอบจะสอบแบบไหนนะคะ เราติดตามประกาศใน ใน เอ็ม เอส นะคะ หรือว่าในช่องทาง Facebook กลุ่มระบาดของเรานะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับการรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ